อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติอาทิโอทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติอาทิทิสาภรณาเมตตาเจโต วิมุตติกติหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติกติหาการเรหิโอ ทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติกติหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโต วิมุตติปัญจหาการเรหิอโน ทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติทัสสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโต วิมุตติกตเมหิปัญจหาการเรหิอโน ทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติสัพเพสัตตาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปานาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพภูตาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุคลาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอัตภาวะปริยาปันนา เวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุอิเมหิปัญจหาการเรหิอโน ทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติกตเมหิสัตตหาการเรหิโอ ทิโสภรณาเมตตาเจโต วิ มุติสัพพาอิทิโยอเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอริยาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพ อนริยาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพเทวาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพมนุสาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุอิเมหิสัตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโต วิโม ติกตเมหิทาสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโต วิโม ติสัพเพปุราติมายติสายสัตตาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายสัตตาเวราพยาปชานิคา สุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายสัตตาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทากินายติสายสัตตาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุราติมายอนุทิสายสัตตาเวราพยาปชานิ คาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายสัตตาอเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายอนุทิสายสัตตาอเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายอนุทิสายสัตตาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายสัตตาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายสัตตาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุอิเมหิทาสหการิหิติสายภรณาเมตตาเจโต วิมุตติ